สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็พามาให้ดูนะครับ ที่ผมเคยบอกนะครับว่า ที่นี่เนี่ย มันไม่ต่ำกว่าแขนนะครับ เนี่ยครับ ก็อย่างที่บอกครับว่า มันไม่ต่ำกว่าแขนนะครับ เนี่ยครับ นะครับ ยังไม่รู้ว่าเป็นของ ชนิดไหนนะครับ เพราะว่า หัวมันหายไปครับ นี่ครับ ฝั่ง หัวมันหายไปครับ แต่มีแต่ตัวให้ดู นะครับ ก็ ดูจากเกล็ดแล้วก็ประมาณ2นิ้วครับ2นิ้ว2นิ้วนะครับ แล้วที่สำคัญคือ มันไม่ได้มีแค่คราบเดียวนะครับ มันมี2คราบครับ ฝั่งนี้อีก1คราบ นะครับเนี่ยครับ ฝั่งนี้1คราบ นะครับ นี่ครับ ก็ ไม่มีหัวเหมือนกัน นะครับไม่มีหัวเหมือนกัน นี่ครับ1คราบ นะครับ ก็ มันก็เท่ากันเลยครับ ขนาดเท่ากันเลย นะครับ นี่ครับก็ ชาวนาครับ อาชีพชาวนา นะครับ มันทำอยู่ในนา แล้วก็ของพวกนี้ก็อยู่ในนา นะครับเพราะฉะนั้น เจอคาบก็โชคดีไปครับ เจอตัวนี่วิ่งกันป่าราบนะครับ เดี๋ยวจะไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ก็มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งนี่เห็นชัดเจนเลยนะครับนี่ครับ เห็นชัดเจนนะครับนี่หัวอยู่ฝั่งนี้นะครับ หัวอยู่ฝั่งนี้ นะครับ ดูแล้ว น่าจะเป็นสิงครับ เป็นสิง เป็นสิงนะครับ แล้วก็ เป็นสิงแล้วก็เป็นคราบเดียวกันนะครับดูแล้วเป็นคราบเดียวกันแต่ใหญ่มากนะครับ เกล็ดใต้ท้องนะครับเกล็ดหน้าท้อง2นิ้วกว่านะครับประมาณ2นิ้วครึ่ง นะครับ นี่ครับเกล็ดใต้ท้อง นะครับเกล็ดใต้ท้องประมาณ2นิ้วครึ่งนะครับ ลำตัวยาวประมาณ2เมตรครึ่งนะครับ ประมาณ2เมตรประมาณ2เมตรนะครับลำตัวยาวประมาณ2เมตร โอ้ยนี่ถ้าเจอ ตัวนี่ ไม่อยู่แล้วครับผมก็วิ่งครับ <laughs> ผมก็วิ่งเหมือนกันนะครับ เพราะมันไวครับงูสิงมันไวมากนะครับ ยังไงมันก็วิ่งชนะเรานะครับ นะครับ นะครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมผู้เฒ่าถึงไม่ค่อยอยากจะปลูกป่านะครับเพราะปลูกป่ามันก็จะเจออย่างนี้นะครับ แล้วก็ตอนกลางคืนก็ ไม่อยากให้มาทำงานนะครับ เพราะว่า มันจะเจอแบบนี้ครับ เนี่ยครับ นะครับ คิดดูแล้วเจอตัวเป็นๆนี่โอ้โหขนลุกขนพองครับ นี่อยู่ข้างบ่อเลยนะครับอยู่ข้างสระน้ำผมเลยนะครับ นี่ครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมผู้เฒ่าถึงไม่อยากให้มาทำงานตอนกลางคืนนะครับ แล้วผมก็เคยเจอนะครับผมก็เคยเจอประสบการณ์เหมือนกันนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมผมถึงไม่มาทำงานกลางคืนอีกแล้วนะครับตั้งแต่ปีแรกๆที่ผมทำงานนะครับ ก็ให้ดูสาเหตุนะครับพามาดูของแปลกก็ไม่แปลกครับบางคนก็ อาจจะไม่แปลกบางคนก็อาจจะไม่เคยเห็นนะครับก็ ความยาวประมาณ2เมตรนะครับ ความกว้างของ เกล็ดใต้ท้องประมาณ2นิ้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมทำงานต่อนะครับ